เรียนท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉันนางสาววิชนีเข็มเพชรพลาว หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเมืองนครพนม ยินดีและขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการรณรงค์ป้องกันอัคคีภัยในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้ ด้วยในปัจจุบันอัคคีภัยเป็นภัยที่มีความรุนแรงที่สร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก ดังเช่นที่ได้เกิดขึ้นที่ผ่านมา ดังนั้นเทศบาลเมืองนครพนม ในฐานะเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชน ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จะต้องมีมาตรการป้องกันเพื่อเป็นการลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทร เป็นชุมชนที่มีลักษณะบ้านเรือนชิดติดกัน เป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุขึ้นได้ เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากอัคคีภัย จึงเป็นที่มาของการจัดอบรม โครงการรณรงค์ป้องกันอัคคีภัยในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ประจำปีงบประมาณ 2568 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และทักษะการดับเพลิงเบื้องต้น 2. เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ สามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุอัคคีภัยได้อย่างถูกต้องปลอดภัย และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ 3. เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR 4. เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ผู้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้ เป็นกลุ่มเป้าหมายตัวแทนจากชุมชนบ้านเอื้ออาทร และชุมชนโซนใต้ 5 ชุมชน จำนวน 100 คน โดยทีมวิทยากรงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาลเมืองนครพนม บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันอัคคีภัยในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ประจำปีงบประมาณ 2568 ต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ขึ้นนะโสภิต ยังบ่ทันเปิดงานแล้วเอฟเฟกต์มาแล้ว ฮัลโหล มีเสียงระเบิดอีกนะ นะครับ ก็บอกแล้วงานป้องกันเนี่ยฟังดีเลย ก็เรียนท่านสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง3ท่านนะครับวันนี้ ท่านวัฒนาชายาเวศนะครับ ท่านวันชัยประชุมอดีตประธานสภานะครับท่านโชคชัยอินทเสลานะครับ ท่าน ปลัดเทศบาลเมืองนครพนมนะครับท่านวิรุธชัยศักดิ์ ซึ่งกำลังจะไปเป็นปลัดที่อำเภอบ้านแพง ในปีใหม่นี้นะครับท่าน มนตรีม่วงคำหมื่นนะครับรองปลัดเทศบาลก็จะไปเป็นปลัดเทศบาลอยู่บ้านหาดแพงนะครับใครไปทางนู้นก็ไปทักทายได้เลยว่าไปเจอแถวนู้นเอ๊ะน่าคุ้นๆนะครับ ก็ท่าน ชิตพลศรีวาดมานะครับกำลังจะเป็นว่าที่ปลัดเทศบาล รักษาการใช่ไหมนะครับเพราะว่า ปลัดกับรองปลัดย้ายหมดนะครับบรรจุแล้วก็ไปเป็นปลัดหมด ตอนนี้รักษาการจะกลายเป็นผอ.ช่างแล้วก็ผอ.ชิตพลเนี่ยแหละครับ นะ แล้วก็ท่าน วิชนีเข็มเพชรพาวนะครับหัวหน้าสำนักปลัด ท่านวิทยากร ท่านอปปล หัวหน้าอปปลท่าน โชคชัยปัญญานะครับแล้วก็ ทีมงานงานป้องกันแล้วก็พี่น้องจากชุมชนเขตใต้นะครับเมื่อกี้บอกว่า เป้าหมายของเรา100คนแต่มาไม่ถึงนะครับ บางทียังไม่เห็นความสำคัญนะครับต่อเมื่อเกิดเหตุแล้ว ถึงเห็นว่ามันมีความสำคัญ ต่อเมื่อเราสามารถช่วย เหตุจาก เหตุใหญ่กลายเป็นเหตุเล็กนะ ช่วยชีวิตคนจากจะเสียชีวิตรอดชีวิตนั่นแหละเราถึงรู้ว่า การที่เรามาอบรมเนี่ยมันได้ความรู้จริงๆนะครับความรู้เบื้องต้นในครั้งนี้นะครับ ถ้าทุกคนมาอบรมในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านอัคคีภัย หรือว่าการช่วยเหลือชีวิต การทำ CPR ที่พูดถึง ช่วยชีวิตเบื้องต้นนะการปั๊มหัวใจ การเอาตัวรอดอย่าเพิ่งคิดว่าจะไปช่วยคนอื่นช่วยคนอื่นอย่างน้อยช่วยตัวเองของเราก่อนนะครับถ้าเราสามารถช่วยตัวเองได้เราก็สามารถช่วยคนอื่นได้นะครับ เราจะเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ถ้าเกิดเราทำได้นะครับเพราะฉะนั้น หลายคนยังไม่มาตรงนี้ยังไม่เห็นความสำคัญ แต่ผมเห็น จากการที่เราอบรมรอบแรกที่ตลาดสดนะในการใช้ถังดับเพลิง เราเนี่ยเห็นถังดับเพลิงบางทีเราก็ใช้ไม่เป็นใช่ไหมครับ จะไปดึงตรงไหนก็ไม่รู้จะไปฉีดตรงไหนฉีดไปมั่วนะครับแต่ว่าที่ตลาดล่าสุดนี้นะครับทางจากรไปเจอมาแล้วนะไฟเริ่มไหม้ที่ร้านขายเสื้อผ้าหน้าตลาด เขาไปหยิบถังดับเพลิงมาฉีดดับก่อนเลย นั่นแหละแปลว่าได้ผลจริงๆนะครับเขาได้รับการอบรมอันนี้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะนี่เป็นเบื้องต้น ถ้าเราเห็นความสำคัญตัวนี้ผมว่าจะมากันเยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรนี่เป็นครั้งแรกเป็นการเบื้องต้นนะครับถ้าเกิด วันหนึ่งเกิดเหตุเราไปช่วยเขาเขาจะรู้เลยว่าเรานี่ผ่านการอบรม จากที่ว่าจะไฟไหม้เฉพาะห้องครัวนะครับลามไปถึงบ้าน ถ้าเกิดไม่มีความรู้เบื้องต้น เป็นไงครับเห็นไฟ กลัวไหม กลัวทำไงวิ่งหนี วิ่งหนีมันไหม้อยู่ในครัวคราวนี้ มันลามออกมาแล้วใช่ไหมครับ โทรตามแล้วจำเบอร์ก็บ่ได้บานี้สิโทรไปใส่191ตำรวจ ก็ไม่ได้มาซอยเขาไหน ตำรวจเนี่ย ต้องโทรมาหานี่สีแดงสีส้มนี่ สีส้มนี่โทรมาหาผมเนี่ย ผมก็สั่งลูกน้องออกไปทันทีนะครับ จำเบอร์ไว้ได้ตื่นเต้นจำไว้ก่อนเอาจำไว้ก่อน 042511444 ท่องไว้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะเอาสติกเกอร์ไปติดด้วยตามบ้านนะเวลาเกิดเหตุมองมาตรงนี้ ก็มีสตินะครับถ้าเกิดเราเรียกมาเร็วใช่ไหมครับ แต่ว่ากว่าจะมาได้บัดนี้ กว่าจะออกมาจากเทศบาลอย่างน้อยถึงแม้จะเตรียมพร้อมยังไงกินเวลาอย่างน้อย10 นาทีกว่าจะมาถ้าเกิดรถติดทำไงล่ะถ้าเกิดเป็นเทศกาลทำไงอ่ะพอดีมดนะมดบ้านมดหมู่บ้านแต่ถ้าเรารู้เบื้องต้นใช่ไหมครับ ไหม้ตรง ถังแก๊สใช่ไหม ทุกบ้านต้องมีถังแก๊สใช่ไหมครับทำอาหารในครัวเรือน ถ้าเกิดเราระงับเหตุได้แต่ตั้งแต่ถังแก๊สแล้วมันก็ไม่มีอะไรโอ้ไม่มีอะไรเลยสบายมากเลยแต่ถ้าปล่อยลุกลามไป จากหนึ่งหลังจาก และบ้านเราเนี่ยอยู่ติดกันเนี่ยไปเป็นพึบเลยซึ่งไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นะเพราะฉะนั้นต้องระงับจากเบื้องต้นถ้าเกิดสามารถระงับตรงถังแก๊สได้เลย นิดเดียวเองเรารู้สึกว่าโอ้จิบจอยจิบจอยนะครับเพราะว่าอะไรมีเทคนิคในการดับนะครับวันนี้เราต้องฟังแล้วก็ปฏิบัติตามเสียเวลานิดหนึ่งนะครับเสียเวลานิดหนึ่งเราอาจจะประหยัด ค่าใช้จ่ายประหยัดชีวิตคนได้นะครับนะถ้าเราระงับปุ๊บคราวนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่ต้องเรียกตามใช่ไหมครับเหมือนคนก็เหมือนกันนี่วันนี้เรามีนี่ ไอ้ CPR เนี่ยก็คือ การช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นการกระตุ้นหัวใจเนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถปั๊มหัวใจเขาคืนขึ้นมาได้ จากเขาจะเสียชีวิตหรือจากจะพิการเขาก็รอดใช่ไหมครับ ได้บุญกุศลถ้าเกิดเราโทรตาม รถพยาบาลมาไวไหม มันก็เหมือนรถดับเพลิง กว่าจะมาแค่เสี้ยวนาทีเท่านั้นใช่ไหมครับแค่เสี้ยวนาทีสามารถช่วยชีวิตคนได้ จากเสี้ยวนาที กลายเป็นพิการเพราะว่า อากาศเข้าไปเลี้ยงสมองไม่ทันใช่ไหมครับ เสียใจไหม เสียใจถ้าเป็นลูกหลานเราเป็นยังไงนะครับยิ่งจะเสียใจเข้าไปใหญ่แต่ถ้าวันนี้เราได้รับความรู้ตัวนี้แล้วนะครับทั้งสองอย่างทั้งด้าน อัคคีภัยทั้งด้านการช่วยเหลือชีวิตเนี่ยเราจะได้ความรู้เบื้องต้นนะ จากหนักเป็นเบาหรืออาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ขอให้พวกเราตั้งใจอย่าเพิ่งกลับบ้านเด้อบ่แม่นเปิดแล้วแต่เมื่อเด้ <laughs> อยู่ให้ความรู้รับความรู้วันนี้วิทยากรนู่น มาจากสกลเนาะ หนึ่งอาจารย์ใหญ่มาจากสกลอยู่เนี่ยนะพวกนี้กลุ่มนี้มีประสบการณ์บางทีสอนไม่ได้การสอนนี่มันไม่เหมือนปฏิบัตินะ อาตมือต้อนรับท่านประธานสภาท่านสมเกียรติโชติวุฒิเดชา มาช้าแต่มานะ ประสบการณ์ตัวนี้ บางอย่างสอนไม่ได้ บางอย่างสอนได้ในหน้ากระดาษเนาะพอไปเจอหน้างานจริงๆมันมีการพลิกผัน เหมือนเราซ้อมดับเพลิงเนี่ย ตอนซ้อมนี่ก็โอเค พอถึงหน้างานเป็นไงครับ มันบอกคือตอนเรียนในบาทนี้บอกคืออยู่ในห้องเรียนในบาทนี้ คนนู้นก็สั่งคนนี้ก็สั่ง เจ้าของบ้านนี่เจ้ามันจี้ตรงนี้เจ้ามาชี้ตรงนี้ <laughs> ลูกพี่ก็มาตรงนี้มาตรงนี้อันนี้บ้านไฟตรงนี้มันไหม้แล้วคนว่าไม่ต้องไปสนใจไปเอาบ้านที่ดีๆก่อนว่าเอามันก็ กลายเป็นว่ามันหน้างานเนี่ยมันมั่วพอสมควรนะครับก็เหมือนกันหน้างานกับการเรียนมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนทั้ง ใน paper ในกระดาษแล้วก็ฝึกปฏิบัตินะครับสำคัญที่สุดฝึกปฏิบัติ โดย ตอนนี้เนี่ยทุกที่ทุกสำนักงานทุกโรงแรม เขาจะมีฝึก ไฟไหม้อพยพไฟไหม้ แรกๆผมเห็นผมก็ว่ามันตลกดีเนาะ มันไหม้ปลอมไงแล้วมันก็ ถือธงเดินมาเป็นแถวนะถ้าเวลามันก็ยิ้มแย้มหัวเราะกันนะ <laughs> มันหยอกกันนะ แต่ว่ามันมีผลจริงๆถึงเวลาหน้างานจริงๆแล้วจะรู้ว่าที่เราซ้อมมาเนี่ยมันเป็นได้จริงนะครับนะก็ฝากไว้ให้พวกเราได้รับความรู้โดยเฉพาะอปพร ที่เราจะไปช่วยเขาใช่ไหมเขาเห็นเราแต่งตัวอย่างนี้นะเขาคิดว่าเราต้องมีความรู้ช่วยเขาได้ นะ ยิ่งเรายิ่งตอน หน้าท่องเที่ยวใช่ไหมพี่ยอด เกิดมีคนเป็นลมจะไปช่วยเขายังไงใช่ไหม คนหายใจไม่ออกขาดอากาศทำยังไงนะเขาก็วิ่งมาหาเราคิดว่าเราเนี่ย พึ่งพาได้ แต่เราไม่มีความรู้อะไรช่วยเขาไม่ได้แต่วันนี้เรามีความรู้เราสามารถช่วยเขาได้ให้เขาอุ่นใจเขาเห็นชุดเราเขาอุ่นใจอยู่นะแต่เราต้องมีความรู้ด้วยนะก็ฝากพวกเรานะครับก็ขอบคุณนะครับอยากจะให้โครงการเนี่ย ไปทุกชุมชนเลยนะครับไปทุกชุมชนเพราะว่าจะได้ กระจายแล้วก็มีคนมีความรู้มากๆในทุกชุมชนเพราะฉะนั้นจะเบาสำหรับเทศบาลก็จะเบานะความปลอดภัยก็จะเป็นมาแล้วก็ช่วงนี้มัน อากาศมันแรงใช่ไหม มันมีโอกาส เกิดเพลิงไหม้ได้ง่าย แล้วที่สำคัญ คนชาวบ้านชอบจุดไฟเนาะ เผาที่นาเนาะเผานาเนาะ มันก็เป็นวิถีชีวิตนะแต่ว่าเผาแล้วก็ต้อง ระวังด้วยวันก่อนเผา ที่ตัวเองอยู่ตรงโตโยต้านะเผาไปเผามาลามไป กระท่อมตัวเองใหม่หมดเลยป่านนี้ <laughs> นะก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่มันเป็นเทศกาลนะช่วงนี้ยังไงก็ต้อง เผานะครับนะแต่ว่าก็ให้ระวังนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะเผาจริงก็บอกจากก่อนไปเตรียมตัวก่อน <laughs> นะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้มาแล้วนับประมาณ50เป้าหมาย100วันนี้มา50ก็ยังดีมาครึ่งหนึ่งนะครับต่อไปก็อยากจะให้เพิ่มนะครับถ้าออกจากนี้ไป เราก็ไป สอนคนอื่นต่อนะสอนลูกสอนหลานสอนคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับ ถือว่าเราเป็นครูกอครูขอครูคอไปนะครับกระจายไปอย่างน้อยได้รับความรู้บ้างนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณ ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอบคุณทางชุมชน ตอนนี้ชุมชนหลักก็คือเอื้ออาทรและก็ชุมชนทางเขตใต้นะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันในวันนี้เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ ก็ขออำนวยพรให้การจัดทำโครงการครั้งนี้ประสบผลสำเร็จและก็ขอให้คนมีความสุขนะครับในช่วงปีใหม่ก็ขอให้คนได้ไปถ่ายภาพกับ อุโมงค์ไฟดาวล้านดวงไปถ่ายยัง ไหนใครไปถ่ายนะครับยกมือครับ ไปถ่ายแบบนี้ <laughs> ถ่ายอุโมงค์ไฟนะ ประชาสัมพันธ์ให้กับบ้านเราไปนะครับคนก็อยากมาเที่ยวบ้านเรานะบ้านเราก็มีความสุขมีความเจริญนะครับเราก็สดชื่นไปด้วยสมัยก่อนนี่คนมาเที่ยวนครพนมผมเห็นรถทัวร์คันหนึ่งผมดีใจดีใจโอ้ปีนี้มีคนมาเที่ยวบ้านเราปกติปีใหม่บ้านเราเงียบกิ๊บ ไปเที่ยวต่างจังหวัดหมดเลยต่างประเทศหมดเลยเดี๋ยวนี้ปีใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเต็มหมดเลยนะครับอันนี้เป็นความภูมิใจตั้งแต่ท่านนายกนิวัฒน์มาบริหารแต่ปี 2551 มาถึงตอนนี้ผลออกมาในการท่องเที่ยวของเราดีมากเดี๋ยวจะมีอะไรนะ ชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมอยากมีไหม อยากมีนะ ต่างจังหวัดนะ คือคนนครพนมอาจจะว่า บางคนก็แอนตี้มีทำไมมีอะไรทำไมไม่ไปทำอย่างนู้นทำไมไม่ไปทำนี้เราได้งบประมาณอะไรมาเรารีบทำก่อนเลยนะครับนะงบประมาณอย่างอื่นค่อยว่ากันในนี้มุกดาหารสกลนคร หนองคาย ลงแต่เพจชมนครพนม ว่านครพนมมี งานปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ กำลังจะมีชิงช้าสวรรค์หรือว่าที่เรียกว่านครพนมริเวอร์อายนะครับดวงตาของนครพนมนี่แหละกำลังจะเกิดขึ้นภายใน300วันซึ่งนายกนิวัฒน์นี่เอางบประมาณมาแล้วนะครับต่อไปโครงการสถานีหน้าก็หอชมเมือง แล้วก็อัฒจันทร์ยาวที่สุดของประเทศมีทุกอย่างแล้วทุกคนอิจฉาเราเพราะฉะนั้นอย่าเป็นเหมือนว่า ผมจะพูดเสมอกับ ลูกน้องว่าอย่าเห็นหญ้าข้างบ้านมันสวยกว่าบ้านเรานะ เข้าใจคำนี้ไหม อยู่บ้านตัวเองเนี่ย หญ้ามันบ่งามเนาะมองไปหญ้าบ้านเพื่อนที่งามแท้อยากย้ายไปอยู่บ้านเขา เหมือนเจอผู้สาวนะ เห็นเมียเจ้าของ เมียคือบ่งามเลยเนาะเมียเขาคืองามแท้ แต่เมียผมงามเลย พูดถึงคนอื่น พูดถึงคนอื่น กลัวพี่พงศ์เขาอัดคลิปวิดีโอให้เมียผมดู เมียเจ้าของคือบ่งามมองแต่เมียคนอื่นงาม ภรรยาเราเคยสวยงามแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันอยู่กินด้วยกันเราก็เห็นทั้งความสวยความไม่สวยใช่ไหมครับใครมันจะมาสวยทั้งวันตื่นมาปุ๊บงามเลยบอกมันบ่มีนะบ้านเมืองก็เหมือนกันตื่นมามันสวยเลยไม่มีมันต้องทำนะครับเราอยู่จนชินเราก็เห็นเลยว่าไหนไม่ดีอันไหนดีไม่ดีแต่เราเห็นคนอื่นเห็นบ้านคนอื่นโอ้งามขนาดเลยอยากย้ายไปอยู่บ้านเขาเห็นเมียเขาโอ้ยงามขนาดเลยก็เขาแต่งมาให้คุณดูเฉพาะตอนนั้นแต่ว่าคุณอยู่บ้านนี้มันมีความสุขอยู่แล้วนะคุณจะไปหาเมียใหม่ให้ปวดหัวเหรอคุณก็อยู่กับเมียคนนี้แหละนะอันนี้เปรียบเทียบว่าหญ้าข้างบ้านมันไม่สวยเท่าบ้านเราหรอกถ้าเราช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นอย่าไปเห็นหญ้าข้างบ้านดีกว่าบ้านตัวเองอย่าไปเห็นคนอื่นดีกว่านายกนิวัฒน์เลือกนายกนิวัฒน์นะครับ <laughs> สรุปแล้ว ไม่ได้หาเสียงเลยอันนี้เป็นนโยบายที่เราแจ้งกันนะครับก็ขอบคุณทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับพูดนานเดี๋ยวท่านมหาตองมันจะปวดเมื่อย พอแล้วนะ นานๆเจอกันก็อยากว่ากันนานๆหน่อย เนี่ย นะครับก็ผมขอเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันอัคคีภัยในเขตเทศบาลเมืองนครพนมประจำปีงบประมาณ 2568 ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ